ด้วยความตั้งใจของการ
ผู้จัดการกสศพร้อมคณะได้นำเสนอรายงานประจำปี 2565 ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณารับทราบรายงานกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ประจำปี 2565 โดยมีสสพรรคการเมืองต่างๆ ร่วมอภิปราย เช่น พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทย พรรคประชาชาติ โดยมีข้อเสนอแนะและประสงค์ยินดีร่วมสนับสนุนการทำงานของกสศในการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เช่น การขับเคลื่อนนโยบายสู่จัดสรรงบประมาณให้กับโรงเรียนอย่างเป็นธรรม การกระจายอำนาจ การเพิ่มงบประมาณให้กับกสศในการทำงานสร้างโอกาสด้านการศึกษา
ประเด็นสุดท้ายก็คือ เป้าหมายของเราต้อง เด็กทุกคนอยากเรียนต้องได้เรียน อยากรู้ต้องได้รู้ ต้องไม่มีเด็กของเรา ถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับท่านประธานครับ โครงการ Zero Dropout หรือว่าการออกหลุดจากระบบการศึกษาศูนย์คนต้องทำให้เป็นจริงให้ได้ อันนี้เป็นหน้าที่ของกสศโดยตรง
ผมยืนยันครับว่าตามพรบของกสศในมาตราที่ 5 วงเล็บ 1 วงเล็บ 5 วงเล็บ 6 ผมคิดว่ากสศสามารถเป็นแกนหลักเลยนะครับในการเข้ามาผลักดันการแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กอย่างจริงจังและผมยินดีที่จะร่วมมือกับกสศในทุกเวทีในการแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กขอบพระคุณครับท่านประธาน
กสศจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ ระดมพลังความร่วมมือ ขับเคลื่อนอนาคตความเสมอภาคทางการศึกษาไทยอย่างยั่งยืน จังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยมีศาสตราจารย์ดรสมพงษ์จิตระดับ กรรมการบริหารกสศ ศาสตราจารย์ดรนักสิทธิ์คูวัฒนาชัย ที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารกสศ คุณไพศาล วุฒิลานนท์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะผู้แทนกรรมการบริหารกสศ คุณอภิญญาชมภูมาศ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพลรพีทุมมาพันธ์ รองเลขาธิการคุรุสภา ตลอดจนผู้แทนอธิบดีกรมบัญชีกลาง ผู้แทนอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครอง ผู้แทนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็น และการฉายภาพสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำจากผู้จัดการกสศเพื่อระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ผู้จัดการกสศลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ เพื่อบูรณาการความร่วมมือและส่งต่อข้อมูลนักเรียนร่วมกัน ภายใต้โครงการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อหลักประกันโอกาสทางการเรียนรู้ การดูแลช่วยเหลือนักเรียน และระบบสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่ School Health Hero ระหว่างดร.อัมพรพินสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนายแพทย์จุมพจน์พรหมศรีดา รองอธิบดีกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข เพื่อพัฒนาระบบสารสนเทศการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา และการประเมินความเสี่ยงของนักเรียน ตลอดจนการพัฒนาชุดความรู้ทางวิชาการ และร่วมกันจัดทำ Data Catalog ในการให้ความช่วยเหลือ ส่งเสริม พัฒนา และสนับสนุนนักเรียนให้ครอบคลุมทุกมิติอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้จัดการกสศและคณะได้เข้าพบกับคุณอรรถพล สังขวาสี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และตัวแทนสำนักต่างๆ จากกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.เพื่อประชุมหารือแนวทางการพัฒนาความร่วมมือระหว่างองค์กร ทั้งในระดับนโยบายและระดับพื้นที่ เพื่อร่วมขับเคลื่อนพรบส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ. 2566 ไปสู่การปฏิบัติโดยกสศ.ได้นำเสนอบริบทสถานการณ์เด็กนอกระบบที่ยากจนและยากจนพิเศษ รวมถึงเด็กกลุ่มนีทซึ่งเป็นโจทย์ท้าทาย รวมถึงได้แลกเปลี่ยนต้นทุนในการทำงานร่วมกัน และแนวทางการทำงานระยะต่อไประหว่างกสศ.และสกร.ในการใช้ต้นทุนการทำงานที่มีอยู่ มาพัฒนากรอบงานและการลงนาม MOU ร่วมกัน ผู้จัดการกสศ.ได้รับเชิญบรรยายพิเศษในหัวข้อการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และความเสมอภาคทางการศึกษา
มีอยู่ 3 ประเด็นนะครับที่
โดยในงานได้กำหนดทิศทางการขับเคลื่อนการบริหารการศึกษาของประเทศไทยในระดับภูมิภาคเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในทิศทางยุทธศาสตร์เป้าหมาย
อยากจะท้า คุณ 2574 นะครับว่า สร้างความสังคมความเสมอภาคทางการศึกษา
การพัฒนาการศึกษาในปีงบประมาณ 2567 ให้แก่บุคลากรในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
2576 นะครับกันมา ใน ความเสมอภาคทางการศึกษา
ระดับภาคและกลุ่มจังหวัด
เราอยากจะเห็น ใน
ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการขับเคลื่อนงานการศึกษาระดับพื้นที่
ก็ดีแล้วเหมาะแล้วที่รัฐบาลในช่วงสัปดาห์
และเป็นไปตามทิศทางการพัฒนาที่ตอบสนองเป้าหมายของประเทศ
ที่ จะต้องเตรียมความพร้อมในการปรับตัวไปรั่วใน
โดยมีคุณวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี และผู้บริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการ ศึกษาธิการภาค และศึกษาธิการจังหวัดทั่วประเทศร่วมงานในครั้งนี้
แล้วก็อันนี้ก็ถอย
กสศ.โดยสำนักพัฒนาการเรียนรู้เชิงพื้นที่ จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การวางแผนและจัดทำแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนงานด้านการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ใน 12 จังหวัดเครือข่ายการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่
เด็กและเยาวชนอายุ
เพื่อระดมความคิด ค้นหาทุนทรัพยากรในพื้นที่ และทบทวนทุนทรัพยากรของแต่ละจังหวัด ในการนำมาวิเคราะห์เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างปัญหา และทรัพยากรที่มี เพื่อดำเนินการจัดการศึกษาในพื้นที่ และยกระดับการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ โดยได้รับเกียรติจากดร.กฤษณพงศ์กีรติกร ที่ปรึกษาคณะกรรมการกสศ.และประธานอนุกรรมการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำกสศ.ร่วมแลกเปลี่ยนให้ทิศทางการทำงานขับเคลื่อนผ่านกลไกจัดการศึกษาในจังหวัด กสศ.โดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ ร่วมหารือและต้อนรับคุณไกรศักดิ์วรทัศน์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษคณะผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม คณะศึกษานิเทศจังหวัดศรีสะเกษ และกลุ่มผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดอบจ.ศรีสะเกษ 39 แห่ง ได้เข้าเยี่ยมชมการทำงานของกสศ.พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการดำเนินงานลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาของกสศ.เพื่อเดินหน้าความร่วมมือระหว่างหน่วยงานโดยมุ่งเป้าหมายการทำงานเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สร้างหลักประกันโอกาส พาเด็กและเยาวชนกลุ่มที่ขาดแคลนทุนทรัพย์และด้อยโอกาส ให้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และพัฒนาทักษะวิชาชีพและวิชาชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ กสศ.โดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษา จัดมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โรงเรียนพัฒนาตนเองระดับพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับภูมิภาคทั่วประเทศ ผ่านกรณีศึกษา Good Practices รวมถึงนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในการพัฒนานักเรียน และการบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนในเครือข่ายกสศ.และนอกเครือข่าย ที่จะร่วมขบวนเปลี่ยนระบบการศึกษา และยกระดับผลลัพธ์การเรียนรู้ของเด็กทุกคนไปกับเครือข่ายโรงเรียนพัฒนาตนเองทั่วประเทศ และจะนำไปสู่การจัดเวทีมหกรรมการศึกษาระดับประเทศในปี 2567 ร่วมกับภาคีกสศ.ผู้จัดการกสศ.พร้อมกับ Professor Rema Hanna Faculty Director of Evidence for Policy Design Harvard Kennedy School หรือ HKS ร่วมกับนักวิชาการสำนักพัฒนาหลักประกันโอกาสทางการศึกษา สำนักสื่อสารสาธารณะและระดมความร่วมมือ และสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ได้ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมชมการดำเนินโครงการทุนเสมอภาคในโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ณ โรงเรียนบ้านหนองวันเปรียง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมหารือผู้บริหารและครู ถึงกลไกการคัดกรองนักเรียน และมาตรการให้ความช่วยเหลือนักเรียนยากจน และร่วมลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเพื่อสำรวจความเป็นอยู่นักเรียนทุนเสมอภาคสำหรับวางแผนออกแบบแนวทางการประเมินผลสัมฤทธิ์ของโครงการทุนเสมอภาคต่อไป ปิดท้ายกันที่การดำเนินงานโดยสำนักธรรมาภิบาลและบริหารทั่วไป ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเจ้าหน้าที่รายงานทางการเงิน เพื่อส่งเสริมความเข้าใจในการจัดทำรายงานทางการเงิน โครงการและเครือข่ายผู้สอบบัญชีกสศ.โดยจะเปิดจัดการอบรมในทุกเดือน เพื่อสร้างความเข้าใจในการจัดทำการเงินโครงการตั้งแต่ต้นทางให้เป็นไปตามระเบียบของกสศ.